สอบแล้ว เปิดสมุดดูครับเปิดสมุดดูว่าใช่หรือไม่ คำขวัญวันเด็กนี่ที่ผ่านมาเขียนมาแล้วนะ มาแล้ว มันมีคำที่น่าสนใจนะครับ พละนี่พละ พลเมืองดีประเทศชาติและสังคม พละนี่แปลว่ากำลังนักเรียนเคยเรียนวิชาพละไหมครับ พละนี่กำลัง ทุกคนจะมีกำลังอยู่ สมเด็จย่าสมเด็จย่าเอางี้ดีกว่ารัชกาลที่9ของเราเนี่ยมีชื่อว่าภูมิพล คำว่าภูมิพลนี่แหละ นะ ภูมิกับพละเนี่ย ตัวนี้ข้าน้อยพลาดไปเลยไม่เอาไว้บอร์ดมา พละนี่แปลว่ากำลังสมเด็จย่าบอกว่าที่ตั้งชื่อให้ภูมิพลเนี่ยก็คืออยากจะให้มีเป็นกำลังของแผ่นดินนะให้อยู่ติดดินให้อยู่กับประชาชนช่วยเหลือประชาชนท่านก็เลยตั้งชื่อว่าภูมิพลซึ่งรัชกาลที่9ของเรานี่ก็ ฟังคำแม่แล้วก็ปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆนะจนชาติเราเนี่ยอย่างน้อยเราอย่างมากไม่ใช่อย่างน้อยเราก็ประสบความสำเร็จจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ของเราที่ชื่อว่าภูมิพลเนี่ยอยู่กับประชาชนแล้วก็ให้คำแนะนำเยอะแยะมากมายฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเนี่ยถือว่าสามารถเป็นกำลังของแผ่นดินได้ของประเทศชาติได้ แต่กำลังที่ว่านี้มันจะมีกำลังอยู่2แบบ 1กำลังในทางที่ดี2กำลังในทางที่ไม่ดี ทุกคนมีทั้ง2อย่างแต่ใครจะแสดงยังไงออกมาเท่านั้นเอง อย่างเช่น นพรัตน์เนี่ยสามารถโดดเรียนได้ไหม ได้แต่ไม่แสดงออก นะ ธนพัฒน์ สูบบุหรี่ได้ไหมก็ได้แต่เขาไม่แสดงออกคืออยู่ที่ว่าจะแสดงกำลังเรื่องไหนออกมาเท่านั้นเอง นะ ถามว่าขออนุญาตพาดพิงครูยุทธไกรอย่างเนี้ย สูบบุหรี่ดื่มเหล้าได้ไหมก็ได้แต่ไม่แสดงออกก็เนื่องจากว่ากำลังของแต่ละคนเนี่ยจะแสดงออกตอนไหนเท่านั้นเอง แต่ในบทเรียนของเราเนี่ยพูดถึงเรื่องกำลังที่ดี นะกำลังที่ดีกำลังที่ดีก็คือดีเรื่องไหนบ้าง ดีที่ว่านี่หนึ่ง พาดไว้บอร์ดพาดไว้บอร์ด คุณนักเรียนเขียนให้หน่อยฟังแล้วเขียนครับ พละแปลว่ากำลัง วงเล็บไว้หน่อยทีนี้วงเล็บกำลังเรื่องอะไรบ้างร่างกาย ร่างกายก็ต้องมีกำลังนะ สองสติปัญญา สติปัญญา ร่างกายก็ต้องมีกำลัง สติปัญญาก็ต้องมีกำลัง สามจิตใจครับจิตใจครับ จิตใจ แล้วมันจะมีอีก3คำตามมาครับคิดเป็น ต่อเลยครับต่อเข้ามาจิตใจก็ได้คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ทำไมคุณครูถึงพูด 4-5 ประเด็นนี้คืออย่างที่บอกว่าคนเราเนี่ย กำลังที่ดีที่จะพัฒนาสังคมได้อันดับแรกเราต้องมีร่างกายที่ใจไม่ดีร่างกายไม่ดีจิตใจไม่ดีคิดก็ไม่เป็นทำก็เป็นแก้ปัญหาเป็น เอาแล้วถ้าเกิดว่าร่างกายมันแข็งแรงล่ะจิตใจมันแข็งแรงล่ะคิดเป็นทำเป็นแล้วมันจะดียังไงมันก็จะไปช่วยเสริมในการพัฒนาประเทศครับ เอาบรรทัดที่4ต่อนะครับ เมื่อกี้นักเรียนบอกว่าร่างกายแข็งแรงจิตใจดีไปคิดเป็นทำเป็นจะช่วย เดี๋ยวนะครับ คุณครูว่าไปเมื่อกี้นะพละก็คือกำลังนะครับ มีอะไรบ้าง ร่างกาย จิตใจ ปัญญา คิดเป็น ให้ ชาติ เจริญ แต่ต้องเป็นในเรื่องของที่ดีนะครับ ร่างกายก็ต้องดีจิตใจดีสติปัญญาดีแล้วคุณครูมาพูดคำอีกสองคำเมื่อกี้เนี่ย ก็คือเรื่องของ สถานภาพเมื่อกี้นี่ไง สถานภาพ กับบทบาทคำสองคำนี้สำคัญมาก เพราะถ้านักเรียนเข้าใจสถานภาพกับบทบาทของตัวเองครับ จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถปฏิบัติตัวได้ถูกต้องว่าการเป็นพลเมืองที่ดีจะต้องทำยังไง เอาทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นหนึ่งนักเรียนต้องรู้จักสถานภาพของตัวเองก่อน มันถึงจะรู้จักหน้าที่ของตัวเองสถานภาพเนี่ยมันก็คือตำแหน่ง ตำแหน่ง หรือฐานะ หรือเกียรติยศที่ทางสังคมตั้งให้ เกียรติยศ ที่ทางสังคมตั้งให้ คือตั้งให้เราว่าเราเป็นอะไรในตำแหน่งอะไรยกตัวอย่างเช่น เอาครูเงี้ยครู นักเรียน อะไรอีกที่เป็นตำแหน่งตำรวจ อันนี้เป็นตัวอย่าง คือนักเรียนต้องรู้จักว่าสถานภาพตัวเองเป็นอะไร เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนักเรียนก็จะสามารถบอกบทบาทหรือบอกหน้าที่ตัวเองได้ หน้าที่นี่ไง ถ้าคนเราไม่รู้จักบทบาทกับไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองก็ปฏิบัติตัวไม่ถูกต้อง ว่าเราจะสร้างสรรค์หรือพัฒนาอะไรให้กับชาติถ้าเราทราบมันก็จะทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองได้ หน้าที่คืออะไรหน้าที่ก็คือสิ่งที่ปฏิบัติตามบทบาท หน้าที่ก็คือปฏิบัติตามบทบาท ปฏิบัติตามสถานภาพลืมไปสถานภาพ ยกตัวอย่างเช่น เอาครู ก็มีหน้าที่ให้ความรู้กับนักเรียน นะอบรมสั่งสอนนักเรียน มีหน้าที่อะไรนักเรียนก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนศึกษาเล่าเรียน นะตำรวจมีหน้าที่อะไรอ่ะ จับโจรอย่างเดียวไหมตำรวจ นะ มีอะไรบ้างเอานพรัตน์ ไม่สงสัยต้องบวก2คะแนน2คะแนน
จราจร
ฮะ เอาปกครองประชาชนจราจร อำนวยความสะดวกเอาหลายอย่าง แต่บางครั้งมันก็มีบทบาทขัดแย้งนะ สมมติ ตำรวจจับลูกตัวเอง เขาเรียกว่าบทบาทขัดแย้งนะแทนที่ จะดูแลลูกปกป้องลูกแต่ไปจับลูกเงี้ยแต่มันก็ต้องเป็นตามทำตามหน้าที่ของเขาดูที่เหตุผลว่าจะทำยังไงบ้าง เอางี้ก่อน เดี๋ยวชั่วโมงนี้คุณครูจะลองทดสอบก่อนเรียนก่อนดีกว่านะว่านักเรียนเข้าใจไหม ที่จริงแล้วเนี่ยมันจะมีทดสอบก่อนเรียนกับหลังเรียนส่วนมากเราจะทดสอบหลังเรียนซะส่วนมากลองทดสอบก่อนเรียนดูเอางี้ดีกว่านะ ทดสอบก่อนเรียนไม่ได้เรียนนะเดี๋ยวจะทดสอบก่อนแต่ไม่ได้เป็นประเด็นว่าจะเป็นคะแนนนะ ทดสอบว่าสมมุติธนพัฒน์เนี่ยได้สัก2คะแนนอย่างเงี้ยสมมุติ พอเรียนจบบทนี้ไปแล้วเนี่ย จะมีความรู้เพิ่มขึ้นไหมจะเป็น5เป็น6เป็น10ไหมแต่ไม่ใช่ว่าโอ๊ยผมเห็นไปจักหนึ่งกับเพราะเราละ5สอบแล้วมันจะได้หน่อย เอาเป็นว่าทำเต็มที่ เห็นหลายๆคนใช้คาหมดนะใช้โทรศัพท์ต้องมีอินเทอร์เน็ตหน่อย มีอินเทอร์เน็ตเรามีโทรศัพท์กันไหมครับ มีแต่เน็ตอาจจะยากเอางี้ เอา Plickers ลอง Plickers ลอง Plickers เดี๋ยวสอบก่อนเรียนก่อน นะลองทดสอบสิ เนี่ย ดูระบบเน็ตก่อน ดูระบบเน็ตด้วยนะครับเอางี้ดีกว่านักเรียนจะต้องไม่ได้ใช้เน็ตครูใช้เน็ตคนเดียวถ้างั้นเอาใช้เน็ตคนเดียวนะ ธนพัฒน์ช่วยหน่อย ลองสอบก่อนเรียนสิ เดี๋ยวให้แจกตามเลขที่ กรวิทย์ ดูหมายเลขด้วยนะเกียรติวัฒนามีหมายเลขข้างบน8สุพนัทเหลาเดช9สุพนัทแสนหาร10สุรศักดิ์11บรรพตดูหมายเลขข้างบนด้วยนะ12จิตยศ13คีตพัฒน์14กิราพร15ชนาการ16ชนาธินาถ17นพรัตน์18นริศรามน19นรินทร์รัตน์ 20พักมล21สุภานันท์22อรัญญา23ไอรดา24พัทยา ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว พัชรธิดาครับ ไปทีนะ25ธัญญา26ปณิตา27วีรัตน์28นันทวัน เอามาเอาท่านผอได้ไหม เอาท่านผอ29ท่านผอเอา29ให้ท่านผอหน่อย30ท่านรอง31หัวหน้าวิชาการเอา แล้ว ลุยเลย นะหลายคนงงว่ามันเล่นยังไง เอาแต่ละคนเนี่ยมันจะมีโค้ดเขาเรียกว่า QR code ไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเวลาสอบนี่ห้ามลอกกันไม่ใช่ว่าเพื่อนยกขึ้นอย่างนี้ก็ยกตามเพื่อนนะเพราะว่าแต่ละอันมันจะหันไม่เหมือนกัน หมายเลขมันจะมี A B C D คือกขคงนะ ถ้านักเรียนตอบกไก่ก็หัน A ขึ้นหัน A ขึ้นหันตัว A ขึ้น ถ้าตอบขอไข่ก็หัน B ขึ้นถ้าตอบคอควายก็หัน C ขึ้น นะครับ คุณครูจะใช้โทรศัพท์สแกนคำตอบ นะสแกนคำตอบ แล้วเมื่อสแกนแล้วเนี่ยห้ามเอาขึ้นมาอีกไม่งั้นมันจะเปลี่ยนคำตอบ มันจะเปลี่ยนคำตอบ นะครับฉะนั้นตอบอันไหนเสร็จปุ๊บก็วางไว้ปิดไว้ ข้อใดเป็นสถานภาพนี่นึกภาพไว้นะนึกภาพไว้นะลองทดสอบก่อนนะ ยังไม่ได้เรียนเต็มที่นะ ข้อใดคือสถานภาพ A อีทร้องเพลง B อูดเป็นพี่ C อ้อมเรียนหนังสือ D อ้อยซักผ้า นักเรียนคิดว่า1 2 3 4 4คนนี้ใครเป็นสถานภาพครับ อ้าวให้สัญญาณใครมั่นใจแล้วหันแถบสีดำมาทางนี้ครับห้ามเอามือบังนะครับ ห้ามมือบังนะครับเอามั่นใจแล้วยกครับ เอามั่นใจแล้วยกแถบมา นี่สแกนอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาใครตอบแล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ สแกนใครได้แล้ว เมื่อสแกนชื่อตัวเองเสร็จปุ๊บเรื่องให้วางลงไม่งั้นมันจะไปสแกนตัวอื่น เอาลองดูนะลองดูข้อแรกก่อนนะเดี๋ยวจะเห็นข้อ2ข้อ3นะครับ เดี๋ยวจะได้ดูว่าท่านผอตอบถูกไหมนะครับตอบ แต่อันนี้ไม่มีผลต่อคะแนนนะครับเป็นการสอบก่อนว่าความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ไม่ต้องใจร้อนนะครับไม่ต้องใจร้อน อันนี้เป็นการใช้โทรศัพท์ครูคนเดียว ใครที่เอามือบังไว้นี่มันอาจจะไม่ชัดเจน สแกนใหม่อ้าวใครยังไม่ได้ใครถูกแล้วมาแล้วครับ แต่ผมสามารถดูได้ตอนนี้แต่มันก็ดูได้เพราะว่าเดี๋ยวผมไปดูทั้ง3ท่ ข้างหลัง นะครับไม่ใช่ธรรมดา